ครับสวัสดีครับวันนี้มีข่าวปลอมนะครับทางด้านการเมืองนะฮะซึ่งก็มีการปล่อยข่าวปลอมกันเยอะแต่วันนี้เยอะหนักเลยว่าประเทศไทยแพ้คดีคิงเกิดคิงเกตคดีเหมืองทองนะฮะที่สิงคโปร์นะโดยบอกว่าศาลพิพากษานะครับหรืออนุญาโตตุลาการพิพากษาให้พลเอกประยุทธ์ ส่วนตัวต้องจ่ายเงิน หกเจ็ด หมื่นล้านอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องจ่ายเป็นเหรียญทองคำภายในหนึ่งเดือน นะครับแล้วต้องโดนออกหมายจับอะไรต่างๆนะครับ นะผมติดตามข่าวเรียบร้อยนะครับไทยคู่ฟ้าก็แจ้งแล้วนะครับว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวปลอมนะครับไม่เป็นความจริงเพราะฉะนั้นก็หยุดโพสต์หยุดแชร์ข่าวปลอมนะฮะ ก็ฝากไปด้วยผู้ติดตามการเมืองนะครับ การนำข่าวเท็จมาโพสต์หรือแชร์นั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่านะมันไม่ใช่เรื่องจริงเดี๋ยวประชาชนตกอกตกตกตกอกตกใจคนโพสต์คนแชร์ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะครับนะเป็นผิดกฎหมายพรบคอมแล้วก็ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกว่าเอ๊ะรัฐบาลต้องไปใช้หนี้ตั้ง เยอะแยะมากมายหลายหมื่นล้านนะครับเพราะนั้นก็นะฮะข่าวเท็จข่าวปลอมอย่าแชร์ถึงแม้เราอาจจะไม่ชอบรัฐบาลแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะถ้าข่าวปลอมเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเล่นนะเพราะมันไม่เป็นความจริงฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ